สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ ทุกวันเป็นวันดีๆของเราวันนี้เรามีอะไรที่แบบดีๆมาฝากบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เราได้อยู่ในสถานที่ที่แบบ สดชื่นแจ่มใสมากนะคะ ที่สวนเบญจกิตินะคะ มีอะไรมาฝากเดี๋ยวไปดู ก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะคะ ก่อนแล้วก็หลังที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงคือการอบอุ่นร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น warm up หรือ cool down วันนี้มีท่า ยืดกล้ามเนื้อนะคะใช้ เป็นการ warm up ร่างกายตั้งแต่ บนลงล่างหรือเราอาจจะทำจากล่างขึ้นบนก็ได้นะคะ ทุกส่วนของร่างกาย จะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะคะยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ตามด้วยเคลื่อนไหวเบาๆนี่คือการ warm up ร่างกายใช้ก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกายได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากเคลื่อนไหวเบาๆก่อนนะเคลื่อนไหวเบาๆ หมุนหัวไหล่ เคลื่อนไหวเบาๆนะคะจากนั้นร่างกายเริ่มแบบเคลื่อนที่เบาๆเสร็จแล้วเราจะต่อด้วยยืดกล้ามเนื้อนะ ถ้าเรามาถึงแล้วยืดกล้ามเนื้อเลยได้ไหมก็ได้แต่ว่ามัน ร่างกายมันยังไม่พร้อมนะยังไม่เคลื่อนที่เราควรจะเคลื่อนไหวเบาๆก่อนนะหมุนหัวไหล่ ใช้ได้นะก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกายนะ ทีนี้มา บิดลำตัวฟึบ บรรยากาศเย็นสบายนะคะทุกวันจะเป็นวันที่ดีๆของเรานะถ้าเราแบบให้ความสำคัญกับทุกวินาที เหวี่ยงแขนไป เคลื่อนไหวเบาๆสลัดข้อมือข้อเท้าได้ ยืดกล้ามเนื้อ บน ลงล่าง ซ้ายขวาพับ บริหารต้นคอเบาๆนะ โอเคทีนี้เราลงมาส่วนล่างมั่งลงมาส่วนล่าง ก่อนที่เราจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาควรจะเคลื่อนไหวเบาๆตามด้วยยืดกล้ามเนื้อนะมันจะเป็นประโยชน์มากเลยลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ให้เราแบบ ทำกิจกรรมนั้นได้แบบ เต็มประสิทธิภาพ เคลื่อนไหวเบาๆ วันหยุดนี่ถ้าเราตื่นเช้ามานี่เราได้กำไรนะ แบบถ้าตื่นสายมาเที่ยงเนี่ยคือหายไปแล้วครึ่งวัน เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆในขณะที่เราออกกำลังกายก็หายใจเข้าเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไป เราอยู่ภายใต้แมสเนาะเรา แบบหายใจไม่ค่อยสะดวก จ็อกกิ้งก็เป็นการ เคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ที่ได้ประโยชน์แบบง่ายๆนะ โอเคอันนี้คือ เราเคลื่อนไหวเบาๆให้ร่างกายแบบ พร้อม จากนั้น ประมาณ10นาทีนะเพื่อนๆจากนั้นเราก็จะ มายืดกล้ามเนื้อวันนี้เดี๋ยวจะพายืดตั้งแต่ บนลงล่างนะ เริ่มจากต้นคอก่อนเลยต้นคอ ก้มลง ค้างไว้ประมาณ10วินะ เงย ดันขึ้นเล็กน้อยนะใช้มือดันถ้าเราเงยเฉยๆมันก็จะไม่ได้รู้สึกตึงมาก เงย โดยการดันขึ้นเล็กน้อย ด้านข้าง ท่านี้เป็นท่าที่ยืดต้นคอ ที่ดีมาก อย่าลืมนะทำก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกาย ท่าต่อไป เรามาที่หัวไหล่และสะบัก เหยียดแขนอีกข้างนึงดันเข้าหาลำตัว เวลายืดทุกท่าเราต้องรู้สึกตึงนะถ้าเราทำไปแบบ ไม่ได้รู้สึกตึงอ่ะมันจะไม่ได้ประโยชน์ ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็ ช่วงหลังสะบัก ออกกำลังกายเนี่ยบางคนถามนะว่า ออกช่วงเช้าหรือช่วงเย็นดี จริงๆเอาที่เราสะดวกแต่ว่ามันต่างกันหรอกถ้าช่วงเช้าที่เราออกมันจะเป็นช่วงที่ร่างกายที่ พักเต็มที่จากการนอน พอมาออกแล้วเราออกได้เยอะกว่าประสิทธิภาพในการออก ร่างกายเราพร้อมกว่าเพราะยังไม่ได้ใช้แรงยังไม่ใช้พลังงาน ถ้าต่อไปดันข้อศอกแต่ถ้าออกตอนเย็นบางคนบอกเลิกงานแล้วออกได้ไหมก็ได้แต่ว่าเราใช้พลังงานมาทั้งวันแล้ว มันก็จะ เหนื่อยง่ายนะก็คือแต่ถ้าตอนเช้าไม่ได้จริงก็เป็นตอนเย็นได้ ท่านี้ก็ยืด หัวไหล่แล้วก็ช่วงสะบัก ท่าต่อไป ด้านข้างของลำตัวเลยไป ค่อยๆเอียงลงให้เรารู้สึกตึงด้านข้างนะให้ได้มากที่สุด บางคนอาจจะลงได้นิดเดียว คนอาจจะลงได้เยอะแขนตึง โอเคเปลี่ยนข้างเลย ด้านหลังเราก็จะมี ผู้คนมาออกกำลังกายกัน เยอะนะมันจะเป็นแบบ มีสกายวอล์กนะด้านหลัง แล้วก็เป็นสวน สุขภาพโอเคท่าต่อไปนะคะ เป็นยืดกล้ามเนื้อต้นขาแหละ ด้านหน้างอด้านหลังตึง ยืดอกลำตัวตรงเลย ท่านี้เป็นท่าแบบเบสิกพื้นฐานในการยืดกล้ามเนื้อต้นขา ในขณะที่ยืดเราก็หายใจเข้าออกสบายๆวันไหนที่ไม่ได้ออกเนี่ยรู้สึกว่า ขาดทุนนะรู้สึกว่า เสียดายอ่ะที่แบบเราไม่ได้ดูแลแบบร่างกายเราเลย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างมา จริงๆแล้วการ ดูแลตัวเองนะ3อย่างที่แบบ หลักๆเลยอาหาร ออกกำลังกายพักผ่อน ถ้าเราทำได้นี่คือ ลดการเกิดโรคแล้วก็ลดความเสี่ยงในการ ได้รับเชื้อต่างๆต่อไปด้านข้าง ท่านี้ยืดต้นขาด้านในถ้าเราออกกำลังกายออกพักผ่อน เรากินอาหารเลือกกินอาหารดีๆนี่คือลดอัตราการที่เราจะต้องแบบเจ็บป่วยไปหาหมอ ท่านี้ยืดต้นขาด้านในนะ ถ้าต่อไปต้นขาด้านหลัง นี่เลยน่อง ต้นขาด้านหลัง ที่สวนเบญจกิตินะคะเขาไม่มีค่าเข้านะเหมือนเป็นสวนสาธารณะของ กรุงเทพมหานคร คือ เดินเข้ามาพร้อมกับ รองเท้าชุดออกกำลังกายนี่คือ ทำประโยชน์ได้เลยนะคะทำประโยชน์ให้ตัวเองนะ ก่อนที่เราจะ สร้างประโยชน์ให้บ้านเมืองนะเราก็ควรทำประโยชน์ให้ตัวเองก่อน โอเค ถ้าต่อไปจะเป็นการยืด สะโพกด้านหลัง กดเข่าเข้าหาลำตัว อากาศเย็นสบาย หายใจแบบโล่งเอาออกซิเจนเข้าไปเยอะ โอเค ต่อไป ไปด้านหลังบ้าง ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนอะไรยังไงเริ่มจากยืดกล้ามเนื้อง่ายๆก่อนก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ออกเลย เลิกงานกลับมาห้องก็ยืดอย่างน้อยมันก็เป็นการคลายเส้น ยืดแล้วนอน สบายๆท่าต่อไป ฝึกการทรงตัวนิดนึงยืดสะโพก ยกขาวางบนเข่าแล้วย่อลงเปลี่ยนข้างนะ เอียงข้างนิดนึงให้กล้องได้เห็น โอเค ตึงบริเวณสะโพกนี่นะก็จะประมาณนี้นะ ถ้ายืดตั้งแต่บนลงล่าง หรือบางคนอาจจะยืดตั้งแต่ล่างขึ้นมาด้านบนก็ได้นะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งที่เอาท่ายืดกล้ามเนื้อ เป็นท่า warm up ก่อนแล้วหลังออกกำลังกายมาฝากเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็น cardio ก็คือจะวิ่งประมาณ 20 นาทีนะคะวิ่งก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าถ้าเราเว้นจากการออกกำลังกายมานาน เราต้องเริ่มต้นจากยากไปง่าย หรือว่าเบาๆไปก่อนวันนี้มีท่า squat มาฝากอีกหนึ่งท่า บริหารต้นขาแล้วก็สะโพกด้านหลัง ดึงสะโพกไปแล้วย่อลงอันนี้สามารถที่จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อความแข็งแรงของขาได้ หรือบางคนก็อาจจะมีน้ำหนักมาแบก อันนี้ใช้เป็นน้ำหนักตัวเองก็คือเขาเรียกว่า body weight ใช้เป็นน้ำหนักตัวเองถ้าบริหารต้นขาท่าที่สองที่จะมาฝากก็คือเป็นสควอตขาเดียวนะนี้ย่อลงฟึบย่อลง ขาอีกเท้าอีกยัดอีกข้างหนึ่งยื่นไปด้านหน้า สลับไปเรื่อยๆ ตอนเช้าเราก็จะได้พบเห็นผู้คนที่แบบ ตื่นมาออกกำลังกายกัน ด้านหลัง มีต่างชาติ มีคนไทยเยอะแยะ พุบ พุบ โอเค โห ท่านี้ก็ตึงใช้ได้นะ ท่าต่อไปแบบ ง่ายๆเลย ยืนแล้วก็ ยกเข่า ยืนแล้วก็ยกเข่าสลับ วันนี้แบบเพิ่มความเร็วขึ้น ขอเป็นเลเวล1เลเวล1จะช้าๆ แบบนี้ ยกเข่าประมาณตั้งฉากกับลำตัวนะ อ่ะ ต่อไปเป็นเลเวล2บ้างเลเวล2ก็ จะเพิ่มความเร็วขึ้นมานิดนึง ไปเลเวล2ฟึบ เราทำท่านี้ต่อเนื่องกัน เป็นการบริหารแบบ cardio ได้นะ เป็นการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง บริหารกล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดไป เลเวล2อยู่ โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นเลเวล3กระโดดยกเข่า โอเค ใช้ได้นะ เหนื่อยใช้ได้ <laughs> กลับมาที่เลเวล1ฟึบ ฟึบ อันนี้เป็นการ ออกกำลังกายนะเพื่อนๆหลังจากที่ เราไม่ได้ออกมา นานนะ หลายเดือน พักฟื้น อ่ะเลเวล2มั่งเร็วขึ้น หายใจออก หายใจเข้าให้มัน เต็มที่ ต่อไปเป็นเลเวล3อ่ะ เลเวลที่3 let's go ใช้ได้เลย ถ้าเราออกกำลังกายได้ต่อเนื่อง เป็นแบบไม่ได้หายไปนาน สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งมันจะไม่ค่อยเหนื่อยนะ มันจะแบบ มีความฟิต แต่ถ้าหายไปนาน หายไปนานๆเนี่ยแบบนี้เลยนะ ก็ต้องพักฟื้นนิดนึง ในระหว่างที่เราออกเราสามารถยืดกล้ามเนื้อได้ เรื่อยๆเลย โอเค การยืดกล้ามเนื้อช่วย ยืดเส้นเอ็น กระดูกบริเวณข้อต่อ ให้มันคลาย ลดอาการบาดเจ็บ โอเค วันนี้ก็มีท่ายืดกล้ามเนื้อเคลื่อนไหวเบาๆ รวมทั้งท่าที่จะเอาไปเล่นเป็น cardio มาฝากเพื่อนๆนะ cardio ก็คือการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องแบบใช้ออกซิเจนก็คือเหมือนเราเต้นแอโรบิกก็คือเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio บริหารหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะโอเคนะคะ วันนี้ก็จากที่เราห่างหายไปค่อนข้างนานนะ ก็กลับมาเจอกันนะคะ มีท่ายืดที่เป็นแบบท่านั่งนะมาฝาก เราเหยียดขาตรงนะ เหยียดขาตรงแล้วก็ให้เข่านี่ตึง จากนั้นเราค่อยๆก้มลง ก้มลงที่ให้ขาตึง ก้มให้ได้มากที่สุดโอเค ท่าต่อไปยกขาบิดลำตัว ยืดหลังแล้วก็สะโพกโอเค เปลี่ยนข้างมาท่าต่อไปอันนี้พยายามกดด้านข้างลงยก โอเค เยี่ยม ไป ต่อไป ยืดต้นขา โอเคนะ วันนี้ก็มีเวลามาพบเจอกันตอนเช้านะคะ ฝากไว้ว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายแบบไหน เริ่มจากท่าง่ายๆ ในห้องในบ้านหรือว่าพื้นที่เล็กๆก็ได้นะคะ เป็นบอดี้เวทก็ได้ ยืดกล้ามเนื้อเบาๆก่อนก็ได้นะ ถ้าเรายังคิดไม่ออกว่าเราจะออกอะไรนะคะ ยืดกล้ามเนื้อ อย่างน้อยก็ได้คลายเส้นนะคะ จากที่เราทำกิจกรรมมาทั้งวัน โอเค วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอตอนเช้าเลยนะคะ แล้วก็เป็นเช้าวันหยุดที่อย่างน้อยเราก็ภูมิใจที่เราดึงตัวเองออกมาจากที่นอนได้นะ อากาศสดชื่นนะคะ ฝากทุกคนนะดูแลสุขภาพนะ ออกกำลังกาย อาหารพักผ่อนนะทำให้มันพอดีพอดีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ จะพยายามหาเวลาว่าง มา ทำคลิปให้ดูนะคะ มันอาจจะไม่มีประโยชน์มากมาย แต่ว่าอย่างน้อยก็ฝากไว้เป็นแบบทางเลือกดีๆนะคะ ในการทำกิจกรรม โอเคฮักสุขภาพ channel วันนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย โอเค หลังจากที่เราออกเดี๋ยว จะพาไปดูบรรยากาศแบบ สวยๆร่มรื่นในสวนเบญจกิตินะคะ ด้านหลังนี่จะเป็นตึกนะ ท่ามกลางตึกก็ยังมีต้นไม้ที่สวยงามนะ ตรงด้านหลังฝั่งโน้นจะเป็นสกายวอล์กก็คือเป็นจุดที่ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเล่นออกกำลังกายนะ เห็นไหมตรงโน้นเลย ตรงนี้ เห็นสะพานที่เป็นเหล็กข้างบน อันนี้รั้วนะไม่ใช่ อันนี้รั้วข้างบนเลยอ่ะตรงเนี้ย จะเป็นสกายวอล์ก สะพานสูงให้เดินเล่นออกกำลังกายชมวิว ของเมือง ภายในสวนเบญจกิติ ก็จะมีความร่มรื่นนะประมาณนี้เลย ร่มรื่นประมาณนี้ อากาศเย็นสบาย กลางวันเขาก็ให้เรา มานั่ง ชิลปูเสื่อนะ แต่ว่า น่าจะไม่ให้เอาอาหารเข้ามากินนะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย